การแจกแจงความถี่หรือ frequency เป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมเป็นตัวเลขนำมาจัดเรียงลำดับตามความมากน้อย อาจแบ่งเป็นช่วงเท่าๆกัน ซึ่งการแบ่งช่วงหนึ่งอาจมีความกว้างเพียงหนึ่งคะแนน หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งคะแนนก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการนำเสนอข้อมูลจำนวนข้อมูลในแต่ละช่วงเรียกว่าอันตรภาคชั้น หรือ class interval วัตถุประสงค์หลักในการแจกแจงความถี่ เพื่อจะได้เห็นภาพรวมของการแจกแจงข้อมูลอย่างเป็นระบบ การแจกแจงความถี่มีสองแบบดังนี้ค่ะ แบบแรกเป็นการแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่ม หรือ Ungroup Frequency Distribution และแบบที่สองเป็นการแจกแจงความถี่แบบเป็นกลุ่ม หรือ Group Frequency Distribution ค่ะ
การแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่มหรือ Ungroup Frequency Distribution เป็นการแจกแจงความถี่ที่แต่ละช่วงคะแนนมีเพียงหนึ่งคะแนน เช่น ตารางการแจกแจงความถี่คะแนนการสอบวิชาวิจัยขั้นพื้นฐานของนักศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีค่าคะแนนจากคะแนนเต็ม สามสิบ คะแนน แจกแจงได้ตามตารางคือ ในคอลัมน์แรกคือค่าคะแนนที่นักเรียนสอบได้ ในคอลัมน์ที่สองเป็นความถี่ของจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนในแต่ละระดับ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายเป็นความถี่สะสม ซึ่งสะสมจำนวนคนที่ได้คะแนนตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปเรื่อยๆ โดยความถี่สะสมชั้นสูงสุดจะต้องเท่ากับจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ ยี่สิบ คน การแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่ม จะเห็นภาพความถี่ของนักเรียนที่ได้คะแนนแต่ละระดับ คือคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุด คะแนนที่มีความถี่มากที่สุด และความถี่สะสม ซึ่งความถี่สะสมมีความหมายเนื่องจากความถี่สะสมเป็นค่าที่แสดงให้เห็นถึงจำนวนคนที่ได้คะแนนเท่ากับหรือต่ำกว่าคะแนนระดับนั้น จากตารางอ่านได้ว่า คะแนนการสอบวิชาวิจัยขั้นพื้นฐานของนักศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีค่าคะแนนจากคะแนนเต็ม สามสิบ คะแนน แจกแจงได้ดังนี้ คะแนนที่นักเรียนสอบได้สูงสุดคือ ยี่สิบเจ็ด คะแนน และต่ำสุดคือ สิบห้า คะแนน ความถี่สูงสุดที่นักเรียนสอบได้ ยี่สิบ คะแนนมีจำนวน สี่ คน การสอบครั้งนี้ได้กำหนดเกณฑ์การสอบผ่านไว้มากกว่า ยี่สิบ คะแนน พบว่ามีจำนวนนักศึกษา สิบ คนที่ยังสอบไม่ผ่าน คือผู้ที่มีคะแนนเท่ากับหรือต่ำกว่า ยี่สิบ คะแนน การแจกแจงความถี่ชนิดเป็นกลุ่มหรือ Group Frequency Distribution เป็นการแจกแจงความถี่ที่มีช่วงคะแนนหรืออันตรภาคชั้นมากกว่าหนึ่งคะแนน การแจกแจงความถี่ชนิดกลุ่มเหมาะสมสำหรับชุดของคะแนนที่มีค่าพิสัยของช่วงคะแนนมีความกว้างมากกว่า ยี่สิบห้า คะแนน เช่น คะแนนการสอบวิชาวิจัยของนักศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า คน มีค่าพิสัย สามสิบ คะแนน ซึ่งคำนวณได้จากค่าสูงสุด สี่สิบห้า คะแนน ลบคะแนนต่ำสุด สิบห้า คะแนน จึงควรมีการแจกแจงความถี่แบบกลุ่ม ซึ่งมีขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่ง หาพิสัย โดยใช้คะแนนสูงสุด ลบคะแนนต่ำสุดคือ สี่สิบห้า ลบ สิบห้า ได้ค่าพิสัยเท่ากับ สามสิบ ขั้นที่สอง กำหนดจำนวนชั้น ในที่นี้ต้องการจำนวน แปด ชั้น ขั้นที่สาม หาค่าอันตรภาคชั้น ด้วยการหาผลลัพธ์ของค่าอันตรภาคชั้น ได้ สามจุดเจ็ดห้า ซึ่งให้ปัดเศษเป็นจำนวนเต็มคือ สี่ หากผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มเช่น สาม ต้องบวกด้วย หนึ่ง เป็น สี่ ขั้นที่สี่ ใช้คะแนนสูงสุดคือ สี่สิบห้า เป็นขั้นสูงสุดของการแจกแจง แล้วกำหนดทุกชั้นให้มีอันตรภาคชั้นเท่ากัน จากนั้นบันทึกคะแนนเช่น คะแนนช่วง สี่สิบห้า ถึง สี่สิบสอง ซึ่งมีค่าอันตรภาคชั้นเท่ากับ สี่ ชั้นลำดับถัดไปคือ สี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบแปด ตามลำดับไปเรื่อยๆ แล้วกำหนดความถี่ตามจำนวนที่เป็นจริง จากตารางแจกแจงความถี่อ่านได้ว่า ผู้เข้าสอบจำนวน ยี่สิบห้า คน ช่วงคะแนนสูงสุดคือ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบห้า คะแนนมีจำนวน สาม คน ช่วงคะแนนต่ำสุดคือ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด คะแนนมีจำนวน หนึ่ง คน ช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุดคือ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า คะแนนมีจำนวน หก คน ทั้งนี้ในกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมาก เราสามารถคำนวณความถี่มาเป็นค่าร้อยละได้ เพื่อให้เห็นภาพของการแจกแจงความถี่ชัดเจนขึ้น การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นการหาค่ากลางของข้อมูล เพื่อให้เป็นตัวแทนของข้อมูลในแต่ละชุด ซึ่งเป็นการหาค่าเพียงค่าเดียวที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุด ค่าที่หาได้นี้จะทำให้สามารถทราบถึงลักษณะของข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมมาได้ ค่าที่หาได้นี้จะเป็นค่ากลางๆ เรียกว่าค่ากลาง ประเภทของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง มีอยู่หลายวิธีด้วยกันได้แก่ ค่าเฉลี่ยหรือมีน ค่ามาตรฐานหรือมีเดียน ฐานนิยมหรือโหมด ค่าเฉลี่ยหรือ mean เป็นค่าสถิติที่ใช้กับข้อมูลอันตรภาคชั้น และข้อมูลอัตราส่วน ในการคำนวณใช้ค่าของข้อมูลทุกค่าที่มีอยู่ ค่าเฉลี่ยเป็นค่าสถิติที่มีความคงที่ในการวัดมากที่สุด แต่ไม่เหมาะที่จะใช้ในกรณีที่มีข้อมูลที่มีค่าแตกต่างไปจากข้อมูลอื่นๆมากๆปนอยู่ เนื่องจากค่าเฉลี่ยจะได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆ เรียกว่าค่าโต่งหรือ extreme values การคำนวณค่าเฉลี่ยจากกลุ่มตัวอย่าง จะใช้สัญลักษณ์ x bar ส่วนการคำนวณค่าเฉลี่ยจากประชากรจะใช้สัญลักษณ์ mu ตัวอย่างเช่น ข้อมูลชุดแรก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้า ซึ่งเป็นค่ากลางที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยข้อมูลชุดที่สอง ที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หก เนื่องจากข้อมูลชุดที่สองมีค่าโต่งอยู่ที่กระเด็นออกจากกลุ่มอยู่หนึ่งค่า ดังนั้นข้อมูลชุดที่สองหากใช้ค่าเฉลี่ยในการหาค่ากลาง ค่าเฉลี่ยที่ได้จึงไม่ใช่ค่ากลางของข้อมูลที่ดีนัก จึงควรพิจารณาใช้ค่ามาตรฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลแทน ซึ่งค่ามาตรฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลที่แบบเรียงลำดับหรือ ordinal scale ข้อมูลอันตรภาคชั้นหรือ interval scale และข้อมูลอัตราส่วนหรือ ratio scale เป็นการวัดค่ากลางที่ไม่ได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆที่เรียกว่าค่าโต่ง วิธีการหาค่ามาตรฐานมีดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง นำข้อมูลที่มีอยู่นำมาจัดเรียงตามลำดับ สูงไปต่ำหรือจากต่ำไปสูงก็ได้ ขั้นที่สอง หาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง หากจำนวนข้อมูลเป็นเลขคี่ ค่ามาตรฐานคือค่าตัวเลขที่อยู่กึ่งกลาง แต่หากเป็นเลขคู่ ค่ามาตรฐานคือค่าคะแนนของตัวเลขสองตัวที่อยู่กึ่งกลางนำมาหาค่าเฉลี่ย จากตัวอย่าง ข้อมูลชุดแรกมีจำนวนเจ็ดตัว เมื่อนำข้อมูลมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้ว พิจารณาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่สี่ มีค่าตัวเลขเท่ากับหก ดังนั้นค่ามาตรฐานของข้อมูลชุดนี้คือเท่ากับหก จากตัวอย่างข้อมูลชุดที่สอง ข้อมูลชุดแรกมีจำนวนแปดตัว เมื่อนำข้อมูลมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้ว พิจารณาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่สี่และตำแหน่งที่ห้า ดังนั้นจึงนำค่าตัวเลขในตำแหน่งที่สี่ซึ่งเท่ากับสี่และค่าตัวเลขในตำแหน่งที่ห้าซึ่งเท่ากับห้ามาหาค่าเฉลี่ย จึงได้ค่าเท่ากับ สี่จุดห้า ดังนั้นค่ามาตรฐานของข้อมูลชุดนี้จึงเท่ากับ สี่จุด ห้า ฐานนิยมคือค่าของข้อมูลที่มีจำนวนมากที่สุด หรือมีค่าซ้ำกันมากที่สุด ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆ สามารถใช้ได้ทั้งข้อมูลแบบแบ่งกลุ่มและตัวเลข ฐานนิยมในข้อมูลชุดหนึ่งอาจมีมากกว่าหนึ่งฐานนิยม หรือข้อมูลบางชุดอาจไม่มีฐานนิยมเลยก็ได้หากไม่มีจำนวนที่ซ้ำกัน เราจะใช้ฐานนิยมเมื่อข้อมูลเป็นข้อมูลแบบ nominal scale หรือข้อมูลแบบแบ่งกลุ่มที่เป็น category และข้อมูลมีมากกว่า สอง ค่า จากตัวอย่างข้อมูลชุดนี้มี หก ตัว ค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ ห้า ซึ่งมีจำนวน สาม ตัว ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้จึงเท่ากับ ห้า